สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย มาเจอกันในวันเข้าพรรษาข่าวดาวดังช่วงแรกพร้อมกระจายแล้วค่ะ
หนุ่มเวียร์เปิดใจว่ากำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการ ล่าสุดเลยมีภาพปาปารัสซี่คู่กับสาวคนหนึ่งที่ระบุว่าชื่อนินิว พอได้เจอเวียร์ที่งาน meeting แฟนละครที่มาดูหนังการ์ตูนแอนิเมชัน3มิติเอ็กโคจิ๋วก้องโลก เลยต้องถามว่าใช่เป็นสาวคนเดียวกับที่กำลังคุยอยู่ไหม ซึ่งเวียร์ก็รับว่าใช่ค่ะ
อ๋อ ก็นี่แหละครับก็นี่แหละนอกวงการนี่แหละ
คนนี้เลย
ครับผม
แล้วเขาเขียนน้องอะไรนินิวอะไรอย่างนี้
เออ อันนี้น่าจะมั่วนะ
เออชื่อมั่วใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> ชื่อมั่วนะ
แต่คนอ่ะถูกต้อง
อ้าวถูกสิ
มั่นใจเรียกว่าแฟนยัง
ยังเลยเขา
ยัง
มันจะเรียกได้ไงก็ต้องให้เขาบอกก่อนสิ
อ๋อเขาอ๋อนี่สรุปเขายังไม่ตกลงใช่ไหม
ยังเลย
อ๋อนึกว่าเวียตกลงแล้ว
ยัง
อ๋อ
ศึกษากันมาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
ก็สักพักสั้นๆไม่นานมากสักเกือบ2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไปตามธรรมชาติไปเรื่อยๆใช่ก็ใช่ ดีก็ดีไม่ดีก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
ด้านสาวกิฟต์ที่มาร่วมงานนี้ด้วยก็เผยว่า รู้สึกโล่งอกที่ไม่ต้องเป็นข่าวกับเวียร์อีก หลังฝ่ายชายบอกว่ามีสาวคุยด้วยแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะตอนแรกคือทุกคนจะค่อนข้างโฟกัสว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า แล้วก็ ดูรู้สึกว่าไม่ดีตรงที่ว่าถึงเรื่องแรกก็มีข่าวอะไรแบบนี้เลยอ่ะ บางคนจะคิดว่า เอ้ยเกาะกระแสเขาดังหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่าโอ๊ยขอใครก็ได้สักคนพี่เวียร์เร็วๆอะไรอย่างงี้ มาแล้ว
และในงานเดียวกันนี้พ่อม่ายหมาดๆบ๊วย เชษฐวุฒิก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์เรื่องข่าวไปคอยถือถุงช้อปปิ้งให้ไฮโซโมนภัสนันที่ฮ่องกง โดยบอกเพียงสั้นๆว่า ตอนนี้ชีวิต happy ดีค่ะ ส่วนคู่นี้หนุ่ม กรรชัยกับเมย์ เฟื่องอารมย์ที่เจอเมื่อไหร่เป็นต้องถูกถามเรื่องจะแต่งงานเมื่อไหร่ แต่สงสัยคงต้องรอไปอีก เพราะล่าสุดโรครุมเร้าพี่หนุ่มอีกแล้ว โดยป่วยเป็นโรคประสาทการทรงตัวบกพร่อง
กรดไหลย้อนจะดีขึ้น แต่ตอนนี้เป็นโรคอื่นขึ้นมาอีกแล้ว ประสาทการทรงตัวมันบกพร่องนะฮะ มันก็จะแบบงงๆหน่อยเวลาแบบ
มึนๆ
มึนๆอื้อๆตาพร่าๆอะไรเงี้ยฮะ
ก็เข้าใจอะว่าอาจจะเป็นการแบบเปลี่ยนวัยด้วยอะค่ะ เนาะวัยเปลี่ยนวัยเปลี่ยน
ค่ะ
อย่าแต่
รอได้ใช่ไหม
อ๋ออย่าเรียกว่ารอดีกว่า เรียกว่าเป็นแบบคือเข้าใจกันดีกว่าค่ะเนาะ
ก็คือเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ก็ว่ากันตามนั้น
มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวมาให้หนุ่มโป๊บ ธนวรรธน์ได้เคลียร์อีกแล้ว โดยรายล่าสุดเป็นนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยย่านรังสิตค่ะ
ไม่มีหรอกครับ ก็อาจจะเป็นคนรู้จักมากกว่าที่แบบ เคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปแถวนั้นบ่อยไหม
ไม่บ่อยไม่บ่อย ก็แค่สอนวาดรูปอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว สอนนานแล้วครับประมาณ 4 ปีได้ละ ก็เลย อาจจะเป็นการเข้าใจผิดมั้ง
เป็นพวกลูกทรงลูกศิษย์หรือเปล่าให้เขาเห็นหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่อาจจะใช่มั้งครับ
วันที่ 9 สิงหาคมนี้ก็จะได้ทราบกันว่า1ใน 18 สาวงามผู้เข้ารอบสุดท้ายการประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2555 ใครจะได้ครองมงกุฎและในรอบตัดสินมีรายชื่อของนกสินจัยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วย ซึ่งพี่นกก็เผยกับดาวกระจายในวันที่มาอัดรายการทอฟ้าผ้าไทยว่า รู้สึกหนักใจกับการเลือกเฟ้นสาวงามครั้งนี้มากๆ
ก็คงจะยากตรงที่มันก็หลายคนที่เราจะต้องคัด ที่เหลือจากแค่จาก10 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาเหลือแค่ 2-3 คน แล้วก็ต้องเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะความเป็นนางสาวไทยซึ่ง มันมีการประกวดมาอย่างยาวนานอยู่แล้วสืบทอดกันมายาวนานเพราะฉะนั้นแบบเราก็เหมือนเราก็ต้องเป็นตัวแทนของกรรมการที่จะต้องคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สุภาพสตรีที่สวยงามที่สุดคือสวยทั้งกายทั้งใจทุกอย่างมีคุณสมบัติที่ดีอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายคิดว่าหลายๆคนก็คงจะติดตามการประกวดนางสาวไทยมาตลอดอยู่แล้วนะคะปีนี้ก็คงจะเป็นอีกปีที่น่าสนใจก็ช่วยกันเชียร์ช่วยกันให้กำลังใจน้องๆที่มาเข้าประกวดด้วยค่ะ